จ่ายแค่โฟร์คาย มา แล้วมาจับมาจับมาเพิ่มเลย จับมา อีกดวงดาวดาว ไม่มา ไม่ถ้าวายมัน ช่องสุดท้ายเนี่ยแบบ เข้าสวยๆนะให้เข้าลายกันจ่ายของมันหน่อย สวยเลย เนี่ย ซุปเปอร์ ห้าร้อยแปดสิบหกอะ จริงควรได้เยอะกว่านี้นี่กำนันกำนันกำนัน ช็อตนี้เท่าไหร่เซนเซไปเลย สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เฮียมาเล่นเกม Wild West Gold ค่าย Pragmatic Play เล่นที่ แอท ขับเบสหนึ่งหกแปด มาซื้อไม้ละพัน ดูจะเกลือไม่เกลือ ไปจัดไปไม้พัน มาเริ่ม อะไรนี่วายคูณสองลงสวย ไปดี วายมาอีกหน่อย ดาวดาวดาวอีกดวงมา อุ้ยมาแล้วสองดวง สามไปเลยสามไปเลย อ่ะสามดวงจริง บวกไปแปดฟรีจะเป็น เอาเฮียต้องแตกอะเฮียต้องแตกอะแบบเนี้ย นะอืม วายลงหนึ่ง มามาอีกตัว ให้มันเข้าลายกันใจนะ ปึ๊บอืม ตอนนี้ขอแถวสี่แถวสี่ ขอไว้แถวสี่สวยๆเลย อืม ไหนไปก่อนแค่ไหนพอไหนไปก่อน เท่าไหร่เท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบห้า มาดาวมาอีกจัดมาอีก จัดมาอีก มา จัดแล้ว เป็นอย่างไหนอยู่นะ วายเราสวย มีคูณสองคูณสองคูณสามคูณสามเอาคูณห้ามั่งนี่ อืม มันเหลี่ยมเนี่ยจ่ายตัวอักษรเนี่ย เหลี่ยม เหลือหกหมื่นอืมผู้หญิงเข้าร้านกันจ่าย จ่ายแค่โฟร์คาย ยาวมาจับมาจับมาเพิ่มเลย จับมา อีกดวงดาวดาว ไม่มา ไม่ถ้าวายมัน เข้าสุดท้ายเนี่ยแบบ เข้าสวยๆนะเข้าลายกันจ่ายกันมันเลย สวยเลย เนี่ย เปอร์ ห้าร้อยแปดสิบหกบาท จริงควรได้เยอะกว่านี้นี่กำนันกำนันกำนัน ช็อตนี้เท่าไหร่เซนเซไปเลย ช็อตนี้เท่าไหร่ สองพัน สวย หุยวายลงมาต่อผู้หญิงก็กำนัน เซนเซไปอีกรอบ เก้าร้อย หมุนท้ายผู้หญิง ได้แค่ไหน อเมริกาเฮ้ย สามร้อยแปดสิบห้าบาท ได้มาห้าร้อย ได้ห้าพันสองร้อยหกสิบสอง สวยแล้วไม้พันได้ขนาดนี้ก็